เจมส์ได้อะไรไหมเจมส์
พี่ผม
เจมส์เรามีอะไรจะให้เจมส์
ถ่ายคลิปได้ที่มาเจมส์ยิงนะเว้ย
เจมส์เรามี
เฮ้ยใครลงเรือ
เดี๋ยวถ้ากูบินไม่ยิงคือนะเว้ย
เพิ่งไอ้ต้ามันมีคนอยู่
ไอสัตว์แล้วคือว่าถ้าเกิดมึงยิงขึ้นฟ้าน่าจะยิงลงดินนะ
เจมส์เรามีอะไรจะให้เจมส์
แล้วแต่นะใครแตกอย่ามาโวยนะกูบอกนะว่าแกนแดงที่ลงมานะ
เลยตัวเดียว
ใครแตกอย่าโวยวายนะ
มากูถ่าย
จะเท่าไรก็ช่างหัว
โอเค
แค่มองตาก็รู้ตัว ถึงเวลาต้องทางใครทางมัน ก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่า แต่ไม่ใช่ดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยว
แค่ดีกว่าตัวเอง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ก็ยังเป็นเพื่อน จะต่ำสูงขาวดำจะผิดชอบชั่วดี
ไอ้ลิฟ
ก็ยังเป็นเพื่อนยังทำ